อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดทีมงานโทหนึ่งครับผม เดี๋ยวสิอ่า ทำความสะอาดเป่ากงเป่ากองรถครับ เดี๋ยวสิขยับออกมาก่อนจังสิยกดำขึ้นนะพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ สตาร์ทเครื่องอินดี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะตอนนี้ก็ ยกดำครับเดี๋ยวจะอัดจระบีครับอัดจระบีเป่ากรงเป่ากรอง นะครับ ไล่อัดจระบีก็จะเช็ค น้ำมันไฮดรอลิกด้วยตอนนี้ก็มีอาการซึมให้เห็นแล้ว นะครับท่อนะครับผม ก็จะมาไล่ เช็คทีละจุดทีละจุดไปครับผม ก็จะอัดจระบีก่อนนะครับไล่อัดจระบีก่อน เพราะว่าต้องอัดไว้ครับเห็นไหมมันหลวมบูทมันหลวม ก็จะมาไล่อัดทีละจุดนะครับแล้วก็จะเป่ากรองวันนี้ พอดีจะไปธุระด้วยครับก็เลย นี่ดูนะแกทำให้อย่างดีเลยครับโอ้สุดยอด แกทำให้ผมนี่ครับตัวท่อหายใจครับปกติมันต้องมีแกบอก นะครับมันต้องมีท่อแรงดันท่อหายใจออก แกก็เลยทำให้นะครับ นี่ก็ จะมาไล่อัดจระบีก่อนนะพี่น้องนะ <laughs> นี่ครับ นี่ เมื่อคืนก็มีฝน ปรอยๆลงมานิดนึง ก็ไม่มีอะไร แห้งดี ดำ วันนี้ก็มีสองทีมงานครับที่วิ่งอยู่ที่บ้าน นะครับ เดี๋ยวไล่อัดจระบีก่อนนะครับพี่น้อง นี่ก็พา ไล่เช็คเจ้าอินดี้ เพราะว่าวันนี้จะได้ไปธุระในเมืองครับ เดี๋ยวจะยกหัว เพื่อที่จะเป่ากงเป่ากรอง นี่ครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ ค่า ซ่อมบำรุงเจ้าอินดี้หมดไปเท่าไหร่นะครับก็ ค่าซ่อมอินดี้เบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยคือหมดไป สามหมื่น สามหมื่นสองพันบาทนะครับสามหมื่นสองพันบาทค่าแรงช่าง แกคิดค่าแรงกับผมแค่ ห้าพันนะครับแกเอาค่า ค่าแรงห้าพันเอง นะครับถือว่าไม่แพงนะครับห้าพัน นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นบางที่หรือว่าที่อื่นนะ ก็ผมคิดไว้คร่าวๆตอนแรกค่าแรงน่าจะอยู่เป็นหมื่นนะครับ แต่พอแกบอกค่าแรงมาโอ้ผมดีโคตรดีใจเลยบอกห้าพัน ผมก็เซฟลงไปได้เยอะครับประหยัดได้เยอะแล้วก็แกทำออกมาดีด้วยครับทำ นี่ครับเครื่องก็แห้งกริบ แห้งกริบเลยไม่มีอะไร เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ ฝั่ง โอ้แก ล้างทำความสะอาดให้ใหม่เห็นไหมเลี่ยมเงาแวบเลยแต่นี่พอดีผม เอาไปลุยเมื่อวานนะครับวิ่งงานเมื่อวานฝุ่นเยอะ นะครับ ก็ไม่มีรอยรั่วรอยซึม พวกนี้แกก็ต่อให้หมดเห็นไหมแกทำให้อย่างดีเลยนะครับตัว สายไฟนี่ สายไฟสายไม้ตอนที่ทอทงบอกว่า วัดรอบไม่ขึ้นแกก็ดูให้แต่แกบอกว่า ถ้าอยากจะให้ รอบความเร็วขึ้นก็มาต้องมาเช็คดูตัวนี้ก่อนครับนี่เช็คตัวนี้แกบอกเดี๋ยวต้องมาไล่ดูเพราะมันมีสายไฟอยู่ทั้งหมดสามเส้น ไม่รู้ว่าสายไฟมันขาดหรือเสียหายหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องไล่ไฟ นี่ครับไล่ไฟมานี่ ไปนี่ไปนี่ไปนี่นะครับเดี๋ยวแกมาเดี๋ยวแกบอกว่าว่างๆค่อยมาเดี๋ยวจะไล่เช็คให้ ตอนนี้ผมค้ำไว้ก่อนครับอันตราย นะครับเดี๋ยวผมจะไล่อัจจระบงอัจจระบีครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็สรุปให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ ค่าซ่อมเจ้าอินดี้นะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเลยทุกอย่างเลยก็ หมดไปที่ สามหมื่นสองพันบาทนะครับผม นี่ อินดี้สายจ๊วด สติกเกอร์นี่ก็โอ้เสียอย่างเดียวติดไม่ตรง ผมติดไม่ตรงผมต้องขยับขึ้นอีกแต่ไม่เป็นไรเอาแบบนี้แหละ นะ มันค่อย ดูแปลกตาชาวบ้าน อ่าติดไว้ให้คนถามว่าทำไมติดไม่ตรงอ่าเอาไว้คนถามเล่นๆ <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม วันนี้ว่างวันนี้ว่างรีบทำก่อน นะครับ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ